พระครูวิจิตรสรคุณเจ้าอาวาสวัดประชาโฆสิตารามก็ได้มาพูดมาคุย มาเล่ามากล่าวมาเล่าให้โยมได้ฟัง ถึงหลักสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอาตมาภาพพระครูวิจิตรสรคุณผู้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดประชาแห่งนี้ ตั้งแต่ อาตมาภาพมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส เขาบอกว่าวัดสวยสมภารจน ถ้าวัดโทรมสมภารรวย วัดสวยสมภารจนคือสมภารทำพัฒนาวัด
ครับ
ตั้งแต่อาตมาภาพมาอยู่เป็นเจ้าอาวาสระยะ7 ปีเนี้ย อาตมาภาพก็พัฒนาเสนาอาสนะสิ่งก่อสร้างภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรม ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถก็ดีกุฏิสงฆ์ก็ดีศาลาการประเรียนก็ดี วันนี้อาตมาภาพมีได้เพราะคุณอนุชาทรงศิริและคุณแดงอีกคัมภีร์ ที่ได้เป็นสะพานบุญเป็นเนื้อนาบุญที่ได้เอามาบอกมาเกาะมากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง ทุกวันนี้อาตมาจะพูดซ้ำๆทำอยู่บ่อยๆว่า กองไม่มีวัดไหนที่มันดังได้เองถ้าไม่มีคนตี วันนี้ที่อนุชาทรงศิรินั้นได้มานำเสนอ ในสารคดีต่างๆหรือบันทึกเทปต่างๆได้มาหาธรรมะหลากหลายธรรมะ วันละนิดจิตแจ่มใสก่อนที่จะดำเนินรายการหรืออธิบายบรรยายในเรื่องวัตถุมงคลต่างๆเรามาพูดถึงการพัฒนาวัด
ครับ
การพัฒนาวัดนั้นอาตมาภาพมาเป็นเจ้าวาดนั้นวัดก็ชำรุดทรุดโทรม ชำรุดทรุดโทรมแต่อาศัยแรงกายแรงใจแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ผู้ที่เลื่อมใสในองค์หลวงปู่พระครูสมุทรวิจารณ์คลี่ ฐานวิจาโร
ครับ
อดีตพระบุรพาจารย์ เป็นสมภารอดีตวัดประชาเป็นเกจิอาจารย์ในรุ่มน้ำแม่กอง ที่ดังในยุคเดียวสมัยเดียวกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงปู่บุญวัดวังมะนาว วันนี้มันเป็นไปตามยุคตาม สภาวะตาม สภาพวัด วันนี้หลวงปู่ท่านมรณะละสังขารไปแล้วก็ยังมีญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาบูชาท่าน ได้มากราบนมัสการองค์หลวงปู่คลี่ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาปานี ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์นะหลวงปู่นั้นท่านก็จะเป็นพระที่มีเมตตา หลวงปู่ท่านมีเมตตาไม่ว่าใครจะนำสัตว์นำช้างม้างัวควายมาถวาย นะหลวงปู่ก็จะดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูหาอาหารให้กิน นะอาตมาภาพก็มาเป็นเจ้าอาวาสหลังต่อจากหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อจันทร์เนี่ยคือพระอธิกอุทัยอิสรธรรมโมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่คลี่
ครับ
หลวงพ่ออุทัยท่านก็ได้มรณะละสังขารไป แต่ว่าท่านได้ทิ้งงานไว้ให้อาตมาภาพชิ้นโบแดง คือกุฏิอีก30ห้อง
ครับ
และโบสถ์ที่ชำรุดทรุดโทรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นได้เสด็จพระราชดำเนิน มาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้มาเป็นองค์ประธานเททองหล่อ พระประธานประจำอุโบสถแห่งวัดประชาแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง และก็ยังมีนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือพ่ออยู่หัวของเรารัชกาลที่10เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมกับนะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรี นะพระวรราชาธินัดามาตนั้นได้เสด็จมาพร้อมกันมาตัดหวายลูกนิมิต เสด็จพระราชดำเนินมายกช่อฟ้า การและเวลามันผ่านมาอาจารย์เอ้ยนานเวลานาน
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้อง บูรณะ สืบสานถวายงานต่อเนื่องเพื่อวัดของเราจะได้เดินต่อไปได้
ครับ
วัดของเราตั้งมาแล้ว335 ปี ตั้งแต่ปลายปีพระพุทธเจ้าเสือ
ครับ
มีสมภารมาแล้วเป็นสิบสิบรูป แต่เขามานับจับได้ช่วงระยะหลังแค่6องค์
ครับ
แต่ก่อนนั้นอาตมาภาพเชื่อว่าต้องมีมามากกว่านั้น แต่อาตมาภาพเนี่ยเป็นรูปที่
ครับ
6นะฮะก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ อาตมาภาพเนี่ยก็ได้ศึกษา นาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเอาข้อวัดปฏิบัติเอาในหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้านั้นมาประหัตประหาร เอาคำสอนของพุทธเจ้านั้นมาดำเนินชีวิต อาตมาภาพจะทำยังไงดีวัดก็ชำรุดทรุดโทรม เราจะหาจตุปัจจัยตรงไหนเพราะเราเป็นสมภารใหม่ๆเป็นเจ้าวาดใหม่ๆก็เลยสร้างวัตถุมงคลอย่างที่อาจารย์ที่เราได้เข้าใจกันเนี่ย
ครับ
ผงพุทธคุณต่างๆที่อาตมาภาพเนี่ยได้มาบรรจุในเบี้ยแก้เนี่ย
ครับ
นาก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยพร อมรรัตนบดีศรีอัมพวาหลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬามณีเนี่ยท่านได้เมตตา
ครับ
ได้ให้ผงมาอัดมาอุดไว้ในเบี้ยแก้
อืม
อาตมาภาพได้เงินตรงเบี้ยแก้เนี่ย นะ ระยะประมาณ2 ปีกว่าได้มา10 กว่าล้านนี่พูดกันตรงๆนะ
ครับ
ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้ารามความเท็จกันนะ
ครับ
แต่วันนี้ถ้าอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบไม่มีคุณแดง ไม่มีอาจารย์อนุชาก็ไม่มีวันนี้เพราะไม่รู้จะมีเมล็ดเงินผลิตเข้ามายังไงมาบูรณะปฏิสังขรณ์
ครับ ครับ
อาจารย์เจี๊ยบจ้างตั้งสัตยาธิฐานว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เบี้ยแก้วัตถุมงคลต่างๆจะไม่เอาไปไหน จะเอามาสร้างวัดสร้างวาสร้างศาลาสร้างโบสถ์ทำให้ญาติโยมดูอยู่ให้ญาติโยมเห็น ทุกวันนี้ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนเงินเดือนเงินดาวก็ไม่พอได้เดือนละ 1,800 ก็เอามาบูรณะปฏิสังขรณ์หมด
ครับ
ไม่พอกันแต่ได้กำลังแรงศรัทธาของมหาชนที่ใครนำไปบูชาสักการะ
ครับ
อาตมาบอกแล้วว่าถ้าอาตมาบรรจุของไว้เนี่ย เป็นพันๆวัดขอโทษนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่าดราม่า
ครับ
อาตมาภาพว่าเป็นพุทธพาณิชย์ลิขิตขายวัตถุมงคลอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาบอกเลยว่าสมัยนี้ไอ้คำว่าศรัทธาเองมาเองมันไม่มี
ครับ
มันต้องมีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นกำลังใจ ทุกวันนี้อาตมาภาพก็ได้ผูกดวงแต่มีข้อแม้อาตมาไม่นัดใคร
ครับ ครับ
บางคนโทรมาหาอาตมาภาพแล้วก็จะอ้างว่านัดนัดนัด
อืม
อาตมาไม่นัดใคร
ครับ
ใครจะมาหาอาตมาให้เปิดดวงบุกลัคนาราศีหรือว่าจะทำนายทายทักโชคชะตา นาถอนที่ถอนทางวางธุรกิจถอนที่ต่างๆอาตมาจะพูดเลยโยมอาจารย์
ครับ ครับ
ฉันไม่นัดใคร
อืม
ไม่ใช่ว่าดังเราเล่นตัวไม่ใช่อาจารย์เจี๊ยบก็ยังเป็นอาจารย์เจี๊ยบอย่างเนี้ย
ครับ
เรียกว่าติดพื้นไม่เคยลืมตัวไม่เคยงัวลืมตีน
ครับ
นะเป็นอาจารย์เจี๊ยบอยู่อย่างเนี้ยไม่ว่าจะยากดีมีจน อยากจนเข็นใจไร้ทรัพย์อัปญามาหาอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบเมตตาหมด
อืม
ไม่เลือกปฏิบัติ
ครับ
อาตมาภาพไม่ได้คุยนะโยมอาจารย์
ครับ
มาหาอาตมาภาพไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี จะเป็นดารานักแสดงเป็นระดับนายพลนายพันแม่ทัพภาค
ครับ
มาหาอาจารย์เจี๊ยบหมดพระราชาคณะพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพ มาให้อาจารย์เจี๊ยบผูกดวงหมด
ครับ
บอกกันตรงๆนะไม่ต้องมางมงายอย่ามาเชื่ออะไรอาตมาภาพ
ครับ
แต่ว่าฟังไว้ใช่ว่า
อืม
บางคนมาหาอาจารย์เจี๊ยบเพื่อผูกดวงผูกชะตาราศีเนี่ย ก็บอกว่าเราอย่าประมาทในชีวิตทำอะไรต้องมีสติ
ครับ
นะดำรงสติ นะเราจะประกอบสัมมาอาชีพก็ไม่ได้ดูดีไปที่หมอดูเขาว่าหมอดูหมอเดาถ้าหมอไม่เดาดูไม่ได้
อืม ครับ อืม
อาจารย์เจี๊ยบไม่ใช่หมอดูหมอเดาอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยดูบรรทรงเดช
อืม
ตามเลขตามดวงลัคนาราศีวันเดือนปีเกิด ดีบอกว่าดีไม่ดีบอกว่าดีจนบอกว่าจนเจ๊งบอกว่าเจ๊ง
อืม
นะอาตมาภาพไม่ได้มีฌานมีญาณสมาบัติไม่ได้มีฌานญาณอย่างรู้อะไรทั้งนั้นเป็นพระบ้านๆเป็นพระโซโซอย่างเงี้ย
ครับ
นะใครมาหาต้อนรับหมด
อืม
ไม่เลือกที่รักมักที่ชังแต่ท่านผู้ฟังเจ้าขาฟังด้วยนะอาตมาบอกเลยนะอาตมาไม่นัดใครนะ
ครับ
เวลาโทรมาหาอาตมานี่อ้างว่านัดแล้วอ้างว่านัดแล้ว
อืม
อาตมาไม่ว่ายากดีมีจนขอโทษนะ ให้โอเลี้ยงแก้วเดียวอาจารย์เจี๊ยบไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องมายากดีมีจนมาถวายเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
แต่ไปก็มีโยมบ้านบ้านถวายที 20,000 40,000 อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยโอเลี้ยงแก้วเดียวก็ไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แต่ได้มาก็เอามาเลี้ยงแม่นะ
อืม
เงินทองนี่เราอยากจะสร้างโบสถ์สร้างวัดที่ไหนใครก็มาขอเก้าอี้เราสัก50ตัวขอข้าวสารสัก100 ถุงจะไปเอาเงินวัดก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาเงินส่วนตัว
ครับ
อาจารย์เจี๊ยบก็สร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ก็บอกกรรมการบอกใครว่านี่เหรียญของฉัน
อืม
ฉันสร้างแล้วฉันเอาไปทำบุญ
ครับ
ฉันต้องดูแลโยมแม่โยมมารดาเพราะแม่ฉันยังอยู่
ครับ อืม
ติด นั่งวีแชร์แม่ฉันช่วยเหลือไม่ได้ฉันต้องดูแลค่าอยู่ค่ายาค่าอาหารการกินแม่
อืม
ฉันก็ไม่ได้มีเงินเดือนเงินดาว
ครับ
เงินทองได้มาฉันก็ทำบุญ ตายไปเอาไปไม่ได้
อืม
บาทเดียวสลึงเดียวโยมอาจารย์เอ้ยอย่าสะสม
ครับ ครับ
พระบางองค์มีเงินที่50 ล้าน20 ล้าน
อืม
ตายไปเอาไปไม่ได้เลย
ครับ
ยามอยู่เนี่ยเลี้ยงกายตายเลี้ยงวิญญาณดูแลพ่อแม่ดี
ครับ
อย่าทุบตีพ่อแม่
อืม
อย่าด่าว่าพ่อแม่
ครับ
โยมอาจารย์ใครไม่เชื่ออาจารย์เจี๊ยบเชื่อ
ครับ
เพราะฉันไปนอนในป่าช้ามาเนี่ยฉันเห็นเลยโยมอาจารย์
ครับ
ไม่ได้เห็นด้วยปัจจตังเวทิตภูวินยูหิตินะแต่ถ่ายภาพติดออกมา
อืม
อาตมานอนอยู่ตรงนั้น500 ศพที่ยังไม่ได้เผานะ
ครับ
อาตมารู้เลยมันมาปรากฏบนต้นไม้ถ่ายภาพติดมาหัวกะโหลกตาโบ
อืม
แลบลิ้นปิ้นตาได้
ครับ
พูดแล้วจะไม่ใช่ว่าสอนงมงายนะ
อืม
อาตมาภาพรู้เลยคนเราที่ทำกรรมกับพ่อกับแม่ ทุบตีพ่อแม่ด่าพ่อแม่
ครับ
ตบตีพ่อแม่ในเฟซในสื่อในโลกโซเชียลเนี่ยเราเห็นกันบ่อยๆ
อืม
จิกหัวแม่ดึงหัวแม่ฟาดกับพื้น
ครับ
กระโดดถีบแม่
อืม
นี่แหละบางคนมันคิดไม่ได้โยมเอ้ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ครับ
เกิดมาจากนรกพ้นจากนรกมาสู่เมืองมนุษย์
อืม
แล้วก็มาสร้างกรรมในเมืองมนุษย์กลับไปสู่นรก อเวจีมหาขุมนรก
ครับ
โยมอาจารย์ถ้าพูดถึงตอนนี้บางคนบางท่านเนี่ยน่าห่วงนะเยาวชนคนของชาติเนี่ยตอนนี้ และยิ่งนะเปิดเสรีด้วยเนี่ยอาตมากลัวมากเป็นห่วงเยาวชน ชีวิตอาจารย์เจี๊ยบเคยผ่านมาแล้วท่านผู้ชมเจ้าขาอย่าตำหนิอย่าดราม่านะ
อืม
ความชั่วความเลววันนี้อาจารย์เจี๊ยบจะมาเล่าให้ฟังบ้างนะ สื่อของ Kampeenews นี้ไปทั่วประเทศ อาจารย์เจี๊ยบเคยรันทดประชดชีวิตต่างๆนานาเราไม่ได้เล่าเรียนเราไม่ได้ศึกษา เราไม่ได้พัฒนาจิตใจของเราบางคนถูกอะไรกระทบกระทั่งกระแทกหน่อยเอาแล้ว
อืม
น้อยใจประชดเสียใจหันหายาเสพติดวันนี้มาบอกเล่าให้น้องฟังได้ลูกหลานฟังได้ หลวงพ่อเจี๊ยบผ่านมาหมดแล้วแต่ว่าปล้นจี้ชิงรักไม่เอานะ
ครับ
สมัยก่อนนี่เกเรนี่ ติดเหล้าเมายาของเมาเอาทุกอย่าง
อืม
นี่มาพูดเอาความชั่วให้ฟังมันนะ
ครับ
อย่าเอาแต่ความดีมาให้ท่านผู้ชมชมอย่างเดียวไม่ได้
อืม
อาจารย์เจี๊ยบผ่านมาหมดแล้วคุกเขาน้ำตามาไม่น้อย คุกตารางติดมาแล้ว 5-6 รอบแล้วนี่ท่านผู้ฟังเจ้าขาฟังไว้นะนี่ประวัติหลวงพ่อเจี๊ยบนะ ดีชั่วเลวผ่านมาหมดแล้ววันนี้มาสอนลูกได้น้องได้มีประสบการณ์ตรง อย่าเลยนะลูกอย่าลินะลูกนะอย่ารันทดประชดชีวิตลูก อย่าหันหายาเสพติดลูกอย่าซึมเศร้าเหงาหงอยกินให้อิ่มนะลูกนะนอนให้หลับแต่งตัวให้หล่อเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะๆสู้ชีวิตลูกอะไรก็แล้วแต่ มันล้มได้มันก็ต้องลุกได้ บางคนมาหาอาจารย์เจี๊ยบมาดูดวงผูกดวงเนี่ยอาจารย์ เขาได้กำลังใจกลับไป
ครับ
บางคนธุรกิจหน้าที่การงานไม่ประสบความสำเร็จ แต่มาหาอาจารย์เจี๊ยบกลับไปแล้วมันมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจกลับไปต่อสู้
ครับ
บางคนคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกอาจารย์มันหมดหวังมันไม่รู้จะพึ่งใคร
ครับ
พอพระนี่ที่พึ่งที่สุดท้ายของมันแล้วคือวัดถ้าวัดพึ่งไม่ได้มันก็ไม่รู้จะพึ่งใครอีกแล้ว
อืม
ใครๆก็มาวัดใครๆก็มาวัด
ครับ
แม้แต่วัดนี่หมาแมวยังเอามาปล่อยเลย
ครับ
ถ้าวัดพึ่งไม่ได้มันก็ไม่รู้จะพึ่งใครอีกแล้ว
ครับ
เมตตาจะภิกขเวเจโตวิมุตตินะอาจารย์นะ
ครับ
เป็นพระต้องมีเมตตา
อืม
ชั่วก็ผ่านมาแล้วเลวก็ผ่านมาแล้วดีก็ผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
เราพ้นจากขุมนรกแล้วมาสู่เมืองมนุษย์
อืม
อย่าสร้างกรรมสร้างเวรจากเมืองมนุษย์กลับไปสู่นรกโยมอาจารย์
ครับครับ
ถึงสอนลูกสอนหลานว่าทุกวันนี้สังคมเยาวชนคนของชาติ อดทนนะลูกนะหลวงพ่อเจี๊ยบนี่สอนจากหัวใจนะลูกนะอย่าลันทดประชดชีวิตนะลูกอย่าหันหายาเสพติดอย่าเป็นคนละระอันธพาลเกเร ไม่มีเมตตาลูกกินให้อิ่มนอนให้หลับลูกนะอะไรแล้วแต่ล้มได้ต้องลุกได้
ครับ
หลวงพ่อเจี๊ยบขอเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้น้องๆหนูๆในสังคมเยาวชนคนของชาติหรือที่ประกอบกิจการร้านค้าอยู่ตอนนี้ผิดหวัง <coughs> ไม่สมหวังธุรกิจไม่ก้าวหน้าการค้าไม่ก้าวไกลทำอะไรขาดทุนอย่าสิ้นหวังนะลูกสู้ๆนะหลับตานึกถึงแม่
ครับ
หลับตานึกถึงพ่อลูกเมีย
อืม
นะที่ยังรอเรายังอยู่อีกเยอะลูกที่เขาเราเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนานกกาเข้าอาศัยลูกนะพยายามสู้ๆผ่านกันไปให้ได้ลูกเมียต้องมีกินนะลูกเต้าต้องมีการศึกษาที่ดีนะอดทนทำอะไรก็แล้วแต่อย่าท้อลูกอย่าร้องไห้นะนี่ธรรมะของหลวงพ่อเจี๊ยบนะ